I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ สตราด้าอีกหนึ่งคัน รถประมูลครับ รถตอรอนะ4 ประตู แผงข้างสวยๆครับ รถหลวงนี่ส่วนใหญ่ข้างในจะไม่ช้ำนะพี่น้องนะ ดูฝ้าก็ยังโอเคอยู่ฮะ เลขไมล์300,000 301,000นะครับเลขไมล์ พื้นสวยครับ รถหลวงเนี่ยส่วนใหญ่จะ จอดซะส่วนใหญ่ฮะ ถ้าวิ่งก็วิ่งระยะแค่ ในเขตพื้นที่นะครับไม่ได้วิ่งไกลนะ หาไปทำอะไรก็ มาดูได้ครับแต่คิ้วประตู ขอบประตูเนี่ย บวมนิดนึงครับ อันนี้ซอฟพอไหนนี่ วิ่งแถวน้ำเค็มหรือเปล่า อุ้ย เครื่อง หม้อลม สองชั้นฮะ เครื่องสวยครับ เครื่องพวกนี้ไม่มีปัญหานะครับ พี่น้องสบายใจได้เลยครับเครื่อง รถที่ประมูลมาจะสตาร์ทติดทุกคันนะ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่อง น้ำดัน หรือควันไหลพวกนี้ไม่ต้อง กังวลเลยครับ คัสซีสวยฮะ รถคันนี้น่าจะวิ่งน้ำเค็มนะดูดิผุ นี่คัสซีบวมครับพี่น้องไม่สวยแล้ว <laughs> นี่ครับโทษทีครับพี่น้องครับ คัสซีมีบวมฮะ โอ้ยย่านไหนเนาะนี่เนาะรถคันนี้เนี่ย ไม่ระยองก็สมุทรสาครมาพี่น้อง แต่เครื่องโอเคครับ เครื่องได้นะครับ
คันหลังๆนี่บ่แมนเด้อ คันนี้รถลูกค้า
คันนี้มาจากพื้นที่เลยพี่
บ่หูกันครับ
สวนผักกลางบ่
บ่หูกันผมซื้อต่อมาอีกทีนึง ผมมีเอกสารหยัง ไอ้มิซูเนี่ยบ่แมนนะครับ
โหหน่อยนะ
แต่ว่าคันนั้นน่ะเป็นโฟวินเด้อ
ไทเกอร์
บ่คันให้เกิดโฟวินคันนั้นกับโฟวินเด้อนั่นเกียร์เอกสารอยู่หน้าเหลี่ยม
อ๋อ
พี่ลองเบิ่งก็ได้บางคันเอกสารอยู่ในเกะ
ครับ
ต้องไปสังสรรค์บ้านไปลูก มันไม่สวยหรอก
เครื่องสวยครับ ซื้อเฉพาะเครื่องนะพี่น้องนะ แก้วเลย ถ้าซีผูกไปหน่อย อันไหนไม่ดีเราก็ตัดช่างกิโลเนี่ยครับ ช่างกิโลขายอย่างเดียวแหนบเสริมไม่ต่างหากนะโอ้โห ไฟท้ายแท้หายากนะพี่น้อง ใครเก็บโกอยู่ก็มาดู ครับ เรือนไม้ก็ยังสวยนะครับ โอเคพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ กดติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อากาศร้อนมากครับที่ผมถ่ายทำอยู่ในกลางแดดนะพี่น้องนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ